อีกปัญหาหนึ่งคืออีลอน Musk คือมีเงินเยอะเกินแล้วได้ไปสัญญาว่าเดี๋ยวให้1ล้านดอลลาร์ต่อวันเหมือนเป็นการซื้อเสียง คือการซื้อสิทธิ์ขายเสียงในประเทศยากจนส่วนใหญ่มันไม่ค่อยเกิดขึ้น มันเป็น story ซึ่งเล่าสู่กันฟังเพื่อเปิดทางให้มีการไม่เชื่อมั่นในระบอบประชาธิปไตยในประเทศยากจน เพื่อให้ประเทศมหาอำนาจเนี่ยสนับสนุนฝ่ายเผด็จการให้ทำรัฐประหาร แต่ว่าอย่างไรก็ดีในสหรัฐอเมริกาประเทศซึ่งไม่ยากจน แต่ว่าพลเมืองก็มีความยากจนและมีความเหลื่อมล้ำเจอเหมือนกันเนี่ยมีอภิมหาเศรษฐีซึ่งพร้อมแจกวันละ1ล้านดอลลาร์ให้กับทั้งประชาชนแล้วก็นักการเมือง คืออีลอน Musk เนี่ยมีความพร้อมในการซื้อทั้งนักการเมืองนะฮะแล้วก็ซื้อทั้งใจประชาชน ซึ่งไม่แน่ใจว่าซื้อใจประชาชนได้หรือไม่ เพราะว่าในสหรัฐคนไปใช้สิทธิเลือกตั้งเนี่ยเขาไม่ได้ดูว่าเฮ้ยคนไหนให้เงินไม่ให้เงินเขาใช่ไหมก็เช่นเดียวกันกับเมืองไทยแหละ ต่อให้รับเงินเนี่ยเขาก็กาคนที่เขาชอบ ไม่ใช่กาคนซึ่งให้เงินเขา แต่ว่าประเด็นก็คือว่าอีลอน Musk เขาซื้อนักการเมืองได้ไง โดยที่เขาให้เงินเนี่ยหนุนนักการเมืองซึ่งมีอุดมการณ์เดียวกันกับเขา นี่คือปัญหาของคนซึ่งมีเงินเยอะเกินไปนะฮะ คือบางคนมีเงินเยอะเกินไปแล้วก็ไปหลอกลวงชาวบ้านคนยากคนจน เพื่อที่จะให้ตนเองเนี่ยร่ำรวยต่อ อันนั้นคือกรณีที่ไปเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าซึ่งไม่มีสินค้าจริงนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดมีฐานะร่ำรวยจนที่ไม่รู้จะทำอะไรกับเงินเนี่ยบางทีก็ทำงานด้านมูลนิธิ แล้วก็บริจาคเงินให้กับเด็กกำพร้า ซึ่งอันนั้นเป็นสิ่งที่คนดีเขาทำกัน ส่วนคนซึ่งไม่รู้จักพอก็อาจจะซื้อนาฬิกาอีกสัก 100 เรือนนะฮะ ส่วนอีลอน Musk เนี่ยมันมีเงินเกินกว่าระดับริชาร์ดมิลหรือเรือยอชต์เพราะฉะนั้นมันก็เลยเอาเงินแจกนักการเมืองที่มันชอบในประเทศที่มันไม่ได้เกิด คือมันเกิดที่แอฟริกาใต้นะฮะ แต่ว่ามันย้ายถิ่นฐานไปอยู่อเมริกา มันมีเงินเหลือเยอะระดับที่มันแจกนักการเมืองอ่ะวันละ1ล้านดอลลาร์ เสร็จแล้วมันบอกว่าเฮ้ยแจกนักการเมืองไม่พอเดี๋ยวแจกประชาชนด้วย คราวนี้ปัญหาคือว่ามันจะมีการไปร้องเรียนฮะ แล้วผมคิดว่าเป็นหนึ่งในไม่กี่ครั้งนะฮะ ซึ่งจะมีการไปร้องเรียนคณะกรรมการการเลือกตั้งของหน่วยงานรัฐบาลกลาง หรือ Federal Election Commission ให้สอบเรื่องนี้ มันน่าเศร้ามากเลยว่าที่อีลอน Musk ไม่รู้จักรอบคอบในวิธีการใช้เงิน คุณแจกไปเรื่อยๆ คุณแจกนักการเมืองเสร็จแล้วคุณแจกองค์กรมูลนิธิ ซึ่งบริจาคเงินให้กับนักการเมืองอีกทีนึง เสร็จแล้วไปมาคุณจะแจกประชาชน เฮ้ย ไม่ได้ มันเป็นการซื้อสิทธิ์ขายเสียง ซึ่งถึงแม้ว่ามันไม่เกิดขึ้นบ่อย มันก็ไม่ได้แปลว่าถูกกฎหมาย เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นขึ้นมานะฮะอีลอน Musk เขาจะแจกใครเนี่ย1ล้านเนี่ย give away อ่ะอ๋อแจกคนที่มาดูการปราศัยหาเสียง โอ้ตาย โดนนะดิ เดี๋ยวก็ต้องบอกว่าไม่แจกแล้วเปลี่ยนแล้วไม่แจก เดี๋ยวทรัมป์ต้องออกมาเคลียร์แล้ว นี่จอชเพโรเนี่ยนะฮะเป็นผู้ว่าเพนซิลเวเนียของเดโมแครตออกมาบอกแล้วว่าเฮ้ยไม่ได้เว้ยแจกเงินให้มาชมปราศัยเนี่ยไม่ได้ มันเหมือนเป็นแจกเงินให้คนมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเลย Musk เนี่ยคืออะไรซึ่งไม่ระวังแบบนี้นะฮะจะทำให้พลาด มันพลาดได้แล้วตัวอีลอน Musk ก็อาจจะถูกดำเนินคดีเอง เพราะว่าตัวเองก็ไม่ระวังเลยกับการใช้คำพูด ปัญหาใหญ่ในสหรัฐคือบริษัทหรือเศรษฐีเนี่ยซื้อตัวนักการเมืองท่านผู้ชมต้องเข้าใจตรงนี้ผมคิดว่าถ้าคุณยังไม่ตาสว่างเกี่ยวกับระบอบประชาธิปไตยในสหรัฐ หรือระบอบเผด็จการในไทย คือมันไม่ใช่ว่านักการเมืองเนี่ยซื้อเสียงของประชาชน แล้วมันไม่ใช่อีลอน Musk นักธุรกิจไปแจกเงินประชาชนและประชาชนเลือกทรัมป์มันไม่ใช่หัวคะแนนในประเทศไทยเอาเงินไปหว่านล้อมให้กับคนยากคนจนให้ใช้ในหมู่บ้าน แล้วคนยากคนจนคนนั้นเขาเลือกนักการเมืองที่หัวคะแนนคนนั้นทำงานให้ไม่ใช่ ปัญหาของการซื้อสิทธิ์ขายเสียงในประเทศยากจนและประเทศร่ำรวยเนี่ยจริง ๆ แล้วมันเป็นปัญหาเดียวกัน และปัญหาก็คือว่ามันไม่ใช่ว่านักการเมืองเป็นเจ้าของประชาชน ผมคิดว่าต้องแก้ให้ถูก เงินมันเป็นปัจจัยจริง และมันเป็นปัจจัยเหมือนกันในประเทศร่ำรวยและประเทศยากจน และในมิตินี้ผมคิดว่ามันเหมือนกันเลยในกรณีของสหรัฐ ปัญหาเนี่ยมันไม่ใช่ประชาชนขายเสียง ประชาชนไม่ว่าจะในประเทศยากจน ยันประเทศร่ำรวย ตั้งแต่บังกลาเทศ ยันไทยแลนด์ยัน US ยัน UK เนี่ยประชาชนเขาเลือกคนที่เขาอยากเลือก มันไม่เกี่ยวกับเรื่องเงินทอง ถ้าคุณคิดว่าเกี่ยวก็แสดงว่าคุณเนี่ย คุณนั่นแหละขายเสียง คนยากคนจนในเมืองไทยเขาก็เลือกนักการเมืองที่เขาชอบ ในสหรัฐก็เหมือนกัน ปัญหาคืออะไรรู้ไหมฮะ ประชาชนเขาไม่ได้ขายตัว ประชาชนไม่ได้ขายตัว ใครขายตัว นักการเมือง นักการเมืองนี่แหละขายตัวนักธุรกิจ หรือในกรณีที่นักธุรกิจตั้งพรรคเนี่ยนักการเมืองก็ขายตัวให้หัวหน้าพรรคหรือไม่ก็เลขาธิการพรรค เหมือนการเมืองนอกอะสสสวขึ้นกับบริษัทเอกชนเพราะบริษัทเอกชนเนี่ยต้องจ่ายอะไร เพราะว่าคุณเป็นนักการเมืองในอเมริกาไม่ได้ถ้าคุณไม่มีงบประมาณในการหาเสียง งบเอาไว้ใช้ในการแจกประชาชนหรือเปล่า ไม่ใช่งบเนี่ยเอาไว้ใช้ในการ organize แจกลูกน้อง ซื้อ ad ไปไปมาคนที่เป็นเหยื่อของ transactional politics เนี่ย คือสสและสว ซึ่งมาจากการเลือกตั้งที่บริษัทเอกชนเนี่ยบริจาคเงินเนี่ยผ่านเข้ามาในกองทุน และกองทุนนั้นเนี่ยไปซื้อตัวสสและสวอีกทีนึง ปัญหาเรื่องเงินเนี่ยในระบบเลือกตั้งเนี่ยนั้นมี แต่ไม่ใช่ปัญหาระดับประชาชน ขายสิทธิ์ไม่ใช่ ปัญหามันคือระดับตัวนักการเมืองเนี่ยซึ่งหมดเงินแต่ต้องใช้งบนะในการจ่าย เพราะว่าเราคุณเป็นนักการเมืองคุณต้องจ่าย ทั้งบริวาร ทั้งผู้ใต้บังคับบัญชา ทั้งลูกทีม ทั้งทนาย ทั้งโฆษณา ไม่ว่าจะเป็นทีวีออนไลน์ค่าใช้จ่ายมันเยอะ เลี้ยงคนเยอะ คุณต้องจ่าย ถ้าคุณไม่มีตังค์จ่าย คุณก็ต้องเอาเงินจากบริษัทเอกชน ถ้าเป็นสหรัฐ ถ้าคุณเก่งพอที่จะเอาเงินจากคนยากคนจน ซึ่งบริจาคเงินให้คุณก็เก่ง ถ้าคุณระดมทุนได้ อย่างบารักโอบามาระดมทุนจากคนยากคนจนได้เก่งมาก ทรัมป์ระดมทุนจากคนยากคนจนได้ไม่เก่ง ทรัมป์ก็เลยต้องมานั่งเอาเงินจากอีลอน Musk เพราะว่าไม่อยากใช้เงินตนเอง ส่วนในไทยเนี่ยสส จำนวนมากเนี่ยก็ขัดสนก็ต้องมานั่งรับเงินจากหัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรค นะเพราะฉะนั้นปัญหาเรื่องของเงินมันไม่ใช่ปัญหาของระดับพลเรือนประชาชนราษฎร ของประเทศใดก็ตาม ปัญหามันคือตัวนักการเมืองเนี่ยอยู่ใต้ผู้ซึ่งถือเงิน ซึ่งบางทีเป็นหัวหน้าพรรคที่แท้จริง นะฮะเป็นเจ้าของพรรคหรือเป็นเลขาพรรคหรือเป็นใครก็ว่ากัน Fragile confidence hinders hinder คือแปลว่าคอยยับยั้งคอยป้องกันไม่ให้เกิด hinders เติม s เพราะว่าเป็น third person fragile confidence hinders global economic recovery นะครับอีลอน Musk ไปกันใหญ่แล้วนะฮะแต่ว่าใช้เงินสิ้นเปลืองไปเรื่อยๆ แล้วก็ลงทุนด้วยทัศนคติทางการเมืองในที่สุดก็อาจจะทำให้อีลอน Musk ไม่เหลืออะไรนะฮะอย่าง Twitter X เนี่ยก็ยังขาดทุนอยู่นะฮะถึงแม้ว่าได้อิทธิพลทางการเมืองมา แล้วจู่ๆจะไปใช้สิทธิ์ในฐานะพลเมืองใหม่ของสหรัฐถือสัญชาติแล้ว มีอิทธิพลในการกำหนดว่าใครจะได้เป็นประธานาธิบดีเนี่ยผมว่าทรัมป์เองก็ไม่น่าจะพอใจนะทรัมป์ไม่น่าจะพอใจว่าตอนนี้อยู่ใต้เงาของอีลอน Musk ระหว่างทรัมป์กับอีลอน Musk จะเป็นความแตกแยกที่ในอนาคตผมคิดว่าน่าตื่นเต้น เพราะว่าทั้งคู่อีโก้นี่คือ through the roof ทั้งคู่นะฮะ คืออีโก้ระเบิดเถิดเทิง ใหญ่โตมโหฬาร ผมคิดว่า real matchup down the road คือเมื่อมีความขัดแย้งในเชิงทางความคิดเนี่ย จะเป็น Musk กับทรัมป์เนี่ยแหละ ถ้าทรัมป์ชนะนะฮะ แต่ถ้าทรัมป์เป็นฝ่ายแพ้ Musk ก็จะ back ไปเรื่อยๆ Elon Musk has warning about California. Elon Musk เขาทิ้งแคลิฟอร์เนียเพราะว่ากฎกติกาในมลรัฐเนี่ยไม่เอื้ออำนวยให้หลายสิ่งหลายอย่าง ในเรื่องของการเก็บภาษีก็เยอะเกิน ในเรื่องของการห้ามไม่ให้มีการตั้งชื่อลูกเนี่ยตามใจชอบ คือ Musk เขาต้องการตั้งชื่อลูกด้วยตัวอักษรกรีก ซึ่งกฎในแคลิฟอร์เนียไม่ให้ แล้วเสร็จแล้วในขณะเดียวกัน Musk ก็ไม่พอใจนโยบายของมลรัฐแคลิฟอร์เนีย ซึ่งอนุญาตให้โรงเรียนของรัฐเนี่ยปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลผู้ปกครองเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงทางเพศวิถีของเด็กซึ่งยังไม่บรรลุนิติภาวะ ในกรณีที่เด็กเนี่ยเกรงกลัวว่าผู้ปกครองจะรับไม่ได้อะไรเงี้ยนะฮะ มันเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับนโยบายเรื่องเพศสภาพและเพศวิถีในมลรัฐแคลิฟอร์เนีย ซึ่งผู้ว่าแกวิน นิวซัมเขาคล้อยไปตาม NGO LGBTQ สาย woke นะฮะซึ่งต้องการให้สิทธิ์ผู้ปกครองน้อยลงแล้วก็สิทธิ์ตัวเด็กมากขึ้นอะไรเงี้ยนะฮะซึ่งเป็นประเด็นที่ Musk เขาไม่พอใจ เพราะว่าเขาทะเลาะกับเมียเก่าคนหนึ่งอยู่ ซึ่งแย่งลูกเขาไปเสร็จแล้วเขาก็เลยมาทะเลาะกับภรรยาคนใหม่ที่เขาเลิกแล้ว ที่มีลูกด้วยกันเขาก็เลยแย่งลูกจากภรรยาคนใหม่มานะฮะก็ทั้งหมดเวรกรรมในแบบที่ทำให้อีลอน Musk มาเป็น conservative Republican ในวันนี้นะฮะ